มาสองคน
สบายดีพี่น้อง
ช่างสามคนประกมกูไหลเมื่อ
ล่าสุดช่างมาพี่น้อง
มันนั่งตัวโต บ่มีไผมา ช่วยเลยเมื่อก่อนสั่ง
แล้วบาดนี้เหลือแต่สอง
กูเลยแล้วกลับไปนำลุงปันลุงปันเลยเมื่อที่เขาเรื่อง
ไพ่น่ะซื้อปีกไก่มาน่ะ
ใส่ปีกไก่ตัวใดข่อยละซื้อ
เออ
สบายดีทุกคน
ได้ไก่พัน
เฮาขึ้นไปธุระปากซ่องพี่น้องจ้าก็เลยซื้อปิ้งมา
ไปจากไปใหม่ไปจากไปใหม่
ขึ้นไปเบิ่งวง บานประตู <laughs> ไปถามเพราะว่า
บ้านไหน
แม่นคู่ละ12,000ก็มี 5,500ก็มี6,000ก็มี กลับมาเฮาว่าช่างมาเฮ็ดงานท่านผู้ชม
เยอะเยอะ
นี่ได้ตัวติบข่าวนี่ จกไว้จกไว้
บ่เอามาอีมี่นะ
ลาลาขึ้นไปมาข่าวหน่อยลูก
กูว่าบ่พามันมาชูหนึ่งคำ
ดำมากูมา
มันแล้ว
เหลือแต่สองคนนี่ช่างน่ะ
ลุงปันเมื่อนี่วะ
ลุงปันเมื่อกี้เขาเฮือน
โอ้มีสามคน
มันมาจอบลูกเรา
แล้วลุงกลมนานเมื่อแต่เช้าผู้
เมื่อจะสั่งลุงปันไปนำเราบ่เห็น
โอ้
เมื่อลุงกลม
ล่าสุดช่างตามหากัน <laughs> เฮาน่ะถ้วยกันว่าโอ้ยช่างบ่มาดอกมื้อนี้นะ สบายดีเด้อทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มาสุเพิ่นก็สานอันนี้พี่น้องจ้าเตรียมสิเททางหน้า โอ้ บอยเตี้ยคานห้องเทแล้วแหละ โอ้เก่งอหลี พี่น้อง สามคนมาเฮ็ดละสานเหล็กก็แล้วพี่น้องเอ้ยคานห้องก็เทแล้วมีแต่สิถาก่อมื้ออื่นพุ่นน่ะ1 2 3 4พี่น้องเอ้ย เทแล้วเรียบร้อยสี่ขานห้องกันเด้ เก่ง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  <coughs> ไปธุระในเมืองพี่น้องเอ้ยกลับมาว่าสุเพิ่นพากันมาเฮ็ด ไปแหว่แม่ย่าไปแหว่แม่ย่านำแหว่ถามบ้านนำพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เตรียมสิเทมื้อนี้พี่น้องไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย ใช่สิบ่ได้สั่งอีกบ่ว่าจะรอถามช่างอยู่ เทพื้นแล้วก็สาบได้พ่อบ่ โอเคสนะแห่งดีแล้ว เฮาแห่งเบิดงบเลยบ่แม่นเนาะ ก็เฮาสิถามน่ะ
ปูนบ่พอ
บ่พอกับบ่ยากดอกปูนน่ะ
นี่เขาเจ้าสิเทพื้น
ห่านค่าเข้าใกล้อยู่ ถูหญ้าปลาลุงก่อน ถูหญ้าปลาลุงก่อน
ถูยา
ถูหญ้าถู <laughs> บ่ขึ้นมาได้เล็กสุรุ่สแลอยู่นี่
เออมา
ไปไปเฮ้ยไป
เออสิไปปลามันแหละ
บ่เป็นตาแตะคุณเด้อ
<laughs> พี่น้องดีใจดีใจช่างมาเรียบร้อยพี่น้องจ้า ก็คิดว่าช่างแบบฮัลโหลซุมเจ้าสิมามื้อฮื้อมื้อหนึ่งบ่ได้ละบ่าว ว่าวันจันทร์เนาะว่าวันค้านเนาะเว้ากันนะว่าแล้วผัดบ่มาเนาะ
หน้าใหญ่แห่งยากเขาไปเที่ยวเบิดหอ
เจ้าแล้วแล้วขุดมันน่ะ
แล้วชวนน้อยหนึ่งยากก็ตลกตัด
โอ้
ตัดลำเนี่ย
กระแจอยู่ในทางขึ้นนะเฮ้ยในธงนะกระแจรถจักรนะ <coughs> ดำขึ้นอามีนกะกระโตกมาพาแม่มาแคมตะลุกนะ
มันบอกจู
พาเบิงพาเบิง
เก็บตะลุกกระปิดเลียบ่ง
สั่งเก่งพี่น้องเอ้ยมาว่าเทข้านแล้วเพราะว่ามัดเล็กแล้วล่ะซุเพิ่นสิเตรียมสิเทได้บัดนี้
ลุงปันเป็น ผู้เล็กไปนำลุงปันลุงปันไปนำลุงโกบจะไปทางไหนแต่บ่เห็นบ่เทือน
อ้าว ในธงหั่นเด้เฮ้ย
ลุงปันสิไปนำอีกปัน
หาเบิ่งคักๆมักม่อนนะ
มาเนี่ยเขาไปเห็นไหม
หมดแล้วไป
คอยว่าจะทงเจ้า
เมื่อนั้นก็แลดวิทย์น้อยหนึ่งกับบักเขือกาดใหญ่
อันนี้ป้าคันไปเหตุฮะโอ้ย ไหลนี่เด้อเตี้ยคันเห็นน่ะ
มันบ่เห็นนะมันกลางคืน
นี่เจ้าจื้อโลดหางมันขอดแบบนี้มักม่อนนี่
มาไม่ใหญ่ แม่ไม่ใหญ่นะไอ้เนี่ย
มันไปหอบที่หอดเที่ยงแง่เงิงหอดเฮือนแง่เงิงผู้ ไปหลักของเขา
เบิ่งให้แน่ได้ถุงอยู่นะ
บ่หลักกันแล้ว
บ่แดงป่ะ
ทิ้นทิ้น
นะสาย
ขึ้นไปเด้อนะหันน่ะ ลวดมัดทะลุกระแดอยู่พักตีนเด้อ
สายลูกสายทินนะขี้มูกย่อยไปให้ดำเสร็จได้ไหม
ที่มุกง่ายแล้วจังหายมันขึ้นน่ะ
ให้ดำเสร็จก่อน คือบ่ใส่เกิบให้ดอกก็ดำ
ลุกมาแตะบ่ายโมงเมื่อคืนนี่นะ
โอ้
ต้องซื้อที่ขายเอง
มาเพิ่ม
ม่วน
ตัวน้ำมือใส่ได้เกิบนี่ตัว
มามาตึก
มึงจะเอาอยู่
มามามาลุกมา
ตัวมันคือบ่เอากระปุ่นลงมาให้ลุงสางกิน
มาดัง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 
หางน้ำมันบ่ได้อุ่น
นี่แต่ว่านี่
น่าจะอุ่นบ่ไป
น้ำบ่ได้อุ่นบ่เป็นตากินดอกมันเป็นแบบไอเละหั่นเด้
กินเป๊ปซี่เลยไทย
ขาดการเป็นไทย
งงงงงง
มาพอได้
ล่าสุดใส่อันซอมบี้บ่ มันสุกอยู่
อันนี้
แต่เก่าซื้อมาน่ะไก่ดิบ
ลุกอยู่แต่ว่า
มันให้มัน ห้ามอย่าตีน้องได้ลูก ดาดา หายน้ำแม่มาเช้านั่นก็จะขึ้นรถนำ
มันใหญ่ไข่บุแดงมันจะไข่
อี อีอีโอ
มันมีจะทาง้
ยมึงสิไปหาห้างใหญ่ก็ยังเอาพอบักแทกน่ะขึ้นเอาซ้ำนี่ก็มี
แถวนี้เนี่ยมันหักบ่มี
เยอะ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  ไก่อึ่งเผาเอ้า
เออ ได้ร้อยเลยลูก
ล่าสุดพ่อใหญ่พามเขาไปเที่ยวเบิดซะบ่ เขาไปเที่ยวเบิด
ลอกบ่
ผ่าสะพาโตกเพ่มึงสิลอกให้ยังโอ้ย
เอาก็เราว่าลอก น่ะมันบ่ชุกคุณยังวะ ก่อนยังบ่เชื่อพวกกู
มันจะเหี่ยวเอง
นี่
ห้ากะปิดนี่
นี่มากนี่สุกเลย
ห้ากะปิดค่ะบ่เป็นผง
นี่
นี่ผ้ามากนี่
มันบวมเลย
มาแค่ตะลุบุชุกบุไปจะกินเลย
ตามบ่แซ่บบ่
แต่ว่า ไปเบิ่งลายบ่ทันเอามาพี่น้องเบิ่งวงกบเอิ้นบานประตูน่ะสุกแน่นะ เบิ่งราคามันเบิ่งซองห้านผู้ใดติเอ้ย
เออ
แล้วก็สิมาถามกันซะก่อนว่าสิเอาแบบ 12,000 บ่หรือว่าราคา 6,000 โอ้ยยันได้เอา 6,000 น่ะอยู่ไอ้เตี้ยเอ้ย
โอ้ย
เพราะว่าปูนก็สิได้ซื้อบัดนี้
เจ้าจ๋อขึ้นมากินน้ำผักตัวลูก
มันก็บ่หลายตอนเติบอยู่เนาะปูนสาบนี่
น่ะ
มามาแม่ปอกให้
เบิดหลายโตนน่ะซั่นสร้างว่าพี่น้องเฮาก็เลยโจะสิเอาตัวราคาถูกหั้นแหละ
เขาเรียกว่าสามเลยเด้ปูน
พู้นป๊าทิ บาดนี้บัด ของบ่าวดาวน่ะ 12,000 ประตูน่ะก็ย่างดอกพอดีแท็กว่าเจ้าบ่ได้ไปนอนในประตูทางเข้าหั้นดอกว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็เลยเว้าว่า งบประมาณ เฮาปูนเฮาก็ยังอีกว่าซั่น
โอ้ย มาแค่ตะลุดเหี่ยว
อันนี้แหละ
โอ้ยอีเฒ่าหลอกขายให้กูซะเนาะ
มันบ่สุกจักดิมันบ่
มันก็หวานเนาะ
หยัง
ปานนี้ 180,000 พู้นเดะนี่
ในมันปลูกเป็นอยู่แล้ว
ถุงหนึ่งน่ะ 180,000 โอ้ยมันอยู่ในถุงเฮาก็บ่ได้ผ่าแหละ
เออมันก็บ่ได้เหี่ยวเฮ้ยหวานเนี่ยแท้
แล้วแบ่งเอาเมื่อแล้วก็แบ่งให้ดำนำแบ่งให้
นี่ให้มาทำนะ
ลุงสั่งเอาเมื่อนำผู้ละหน่วย
เออหวานอยู่นะ
เอามาคืนเอามาคืน
ลุงมาแล้ว
ดำตวน
มามา
มึงเอาไว้อยู่กะตาเด้อแนวกินมึงอย่าไว้ในผ้าโตกเด้อคันอยากได้กินหลาย
ดำแล้วเก็บ มันจะเก็บ
บักหม่อนน่ะ
ห้าม
อย่ามันบ่วนเลยอย่ามัน
มันบ่กินนะย่าง
ห้าม คนบักขี้แม่มึงเลย
ให้มันดิ่งแล้ว
มีแต่ขี้มูก
หวานครับเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มากินมาละเปล่า
กินผักดูไปแค่
มากินเบิ่งมากินเบิ่งสุกบ่สุกก็ได้กินเบิ่งนำกัน
อุปาจิไปเคยกินหมูแกงกับเขา
แคมตาลูป
มันเหมือนแกง
แคนตาลูปนั่นน่ะมักโม่ภาษาน่ะ
เขาก็หมักเรื่องวะเขาหมัก
มักโม่กูเรือหน่วยหนึ่งขนาดเอามาพาสุรุ่งกินน่ะ
เอาหมูมาผ่า
ตวน
กินได้นะนี่
ทำคือมา
เป้งเป้งเป้งใครหน่อยเตี้ย
หมูจับเจ็บเนาะอ่ะ
ใครหน่อยเตี้ย
บักโม่ยังไงว่ามันพิษไอเนาะ
ใครหน่อยเตี้ยช่วยใครหน่อยเตี้ยช่วย
เอาซื้อมาถุง 20,000
มันจะเขากินกับบุเกินดิ้นนึงบางโมน
เขาก็กินหลายทาง
ลุงกลมบ่มาลุงเสี่ยวพี่น้องมาเขามานั่งกึมเสื่อมอยู่เจตัวละไหลเจตัวละไหลเมื่อ
นั่นคือซึ่งอยู่ บ่เฮ็ดหยังเลย
ท่านก็มีอยู่ที่แบกไปให้
บักอ้ายมาให้
อ่ะ
เรามาผู้เดียวเรามากวดในชีวิตนี่ มานั่งกันในเครื่องอิฐนี่ไปกับมาไปกับมาเมื่อชัดจะกลมกว่า มีไปมาเมื่อกับลุงปันสิวันนี้ได้สั่งกูไหลเมื่อ
เมื่อนำไปบ่เห็น
มาแล้วกูไปนำบัตรนี่นำลุงปันไปนำตะกลมเพราะว่าบ่เห็นเพื่อนเพราะว่าเพื่อนบ่มีคนอยู่เพราะว่า
งัวมันมาห้องกินน้ำอยู่
อีดำไปไหลออกมาพุ่นมันขาชวน
น่ะเห็นบ่
มันเขาชวนโดนคน มันหักไปจากทางอ๋อ
เดินตัวมีอ่างน้ำนะ
ตัวผู้พ่อมันผู้
แต่ว่ามันเคยมากินน้ำในทางหนองใต้หนองนี่
มันต้นไปยังต้น
ไม่อยาก
มัน
อู้อีร้อยหะนะก็เอาห้องน้ำดนแท้
ปลูกไข่เนาะบ่กิน
ไก่
ปลูกบ่เป็นบ่เนี่ย
ไผคือว่าดังแท้
มันเป็นยังไง
โดย
นี่แหละมันจะเอื้อยกับ
ก็มันยำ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 
ขึ้น
เขาปลูกนี่คือเป็นสัตว์
กินตรง
บ่มาทำหน่วยนี่นะ หน่วยบ่ใหญ่บ้านนี้ ทำหน่วยน้อยนะ
บ่ลุงสั่งได้ยังมากินบ่เฮ้ย
หมูทั้งลุ่ม
เออลุงแตะบ่ได้นะ
บ่เขาบ่ได้
ลุงทรายเออเอาปีกไก่นี่กูอันปิ้งเมื่อคืนแม่นตินี่นะบ่ดำมึงไปเอาของเก่าลงมา
ดำมาลงมา
ตกตก
อีตัวก็ซื้อลงมา
โอ้ย
กูบ่มงอะมา
ใช่ฮะว่าแกงหน่อไม้
โอ้ยแม่งน่ะหมอกูบ่ไปแกง
โอ้ย
เรียพาน
พานเมื่อคืนหน่อไม้สี่หน่อซื้อมาสี่หน่อมึงบ่คือแกะซ้ำมึงมาแกะอีกแม่
กูซื้อตั้ง90,000
ซื้อ90,000หน่อไม้สี่หน่อเมื่อคืนนี่กูลงมากับ3 ทุ่มกว่าอะไร
หน่วยเอาผ่าลุกจังหวะจะได้ต้มกินโอ้ย
ซื้อหยัง
ซื้อหมูในโต๊ะนี่ทุกจังหวะ
ไปสลองเดือน 3พี่น้องเอ้ย
จะได้ต้ม
ไปกินกัน
ซื้อมาต้มกิน
ปีกไก่น่องไก่
กินปีกเป็ดขึงอันหนึ่งนะคืนต้องกินข้าวอีก
โอ้ยคุณฮะกินยังกับพ่อปะนะคนกินบ่หลาย
ดำดำดำเห็นแล้วดำ
มั่งเลยนี่นะ
บ่คือเฮาจะโค่นเรื่องกินนะลูกอีแม่นะมีเฮาผู้เดียวเอาจอกให้ลุงนะฮะกินน้ำเป๊ปซี่นะตวนเอาหัวยืนให้ลุงพอ
ของเขาจับเลยลูกเด้อ
ของลุงอย่าลุงให้ลูก
เอาลูก
อุ้ยไก่ซ้ำอะไรแถเบาะแตกสวดสวด
อ้าวบ่จะคือเทียงบ่จะคือจัง
อืม
กลัวที่ตีตุ๊กร้อยร้อยเอาไปเอาไป
เออไอ้ปันเอามือกินข้าวอยู่เฮือนบ่เฮ้ย
ลูกเมียเราไปดูแล้วเมื่อหาลูกเรา
ตลอดดอกไปเก็บขี้ตก
เราก็จะไปรับมาตะกม
เก็บภาพมาเพลงสำนีพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า มาพอสั่งพี่น้องตกใจแนมเข้ามาอ้าวกูได้พนังกินข้าวอยู่ในเตียงอ่ะมาเบิ่งกะกับแม่ลุงสั่งคิดว่ามาเบิดสุคนนะพี่น้องเอ้ยสิเท่แล้วบ่ทางหน้าไหนลุงหน่วยก็สิได้ยิ่งยาวเลยเนาะบาดนี้พี่น้องจ้าเพิ่นมาเฮ็ดแล้วก็เตรียมสาบใส่บ้านให้แล้วก็จบพี่น้องเอ้ย
บ่ลาได้น้อยๆได้
สร้างก็มอบงานให้เฮาพี่น้องเอ้ยเฮาก็มอบเงินให้สร้างเนาะหาเพิ่นมาเฮ็ดให้ก็โอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยงามสุดใจเพิ่นเฮ็ดให้ก็ได้ ขอบคุณถูกกำลังใจเด้อขอบคุณถูกคอมเมนต์คำติชมพี่น้องสบายดี